ข้อย บ่เกี่ยวเด้อ บ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน
แล้วเห็นกล้อง
บรรยากาศดีเลยออกมาทอน กาว่าเมาสิเมือนอน บ่ได้อยากมีเรื่องเด้อจ้ะ แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิบเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาล ย้อนผู้สาวเสื้อขาวเขายิ้มให้ ผู้บ่าวจับได้ข้อยก็ไหวโตทัน ตั้งใจว่าสิเมาปลาดกเหล้าเพียวเพียว เกือบถืกสายเดียว ข้อยละเสียวสันหลัง จั่งแม่นเพิ่นเป็นตาซังแท้น้อน้องลา อยากให้เจ้าเซาซา แค่ออกมาถอนเกือบได้นอนร้านเหล้า ออกมาจิบ
เฮ้ย เก่งจังเลย เก่งจังเลย โอ้โห เก่งจังเลยครับ เอา พอแล้วเหรอครับ พอแล้วเหรอครับ แน่นๆ แน่นๆ อีแน่นๆ เอา ขี่รถคันนั้นเร็ว เปิดเพลงด้วยเร็ว เปิดเพลงให้แม่ฟังสิ นั่นน่ะ เปิดเพลงคันนั้น ไปเปิดเพลงอยู่รถหน่อยเร็วๆ เร็วๆ เปิดเพลงแล้วให้แม่ฟังสินั่นน่ะ เอา สวัสดีครับ วันนี้น้องซีบีจะมาต่อยบักม่วงนะครับ แม่นบ่ ต่อยบักม่วงใช่ไหม อ่ะ ต่อยให้แม่เบิ่งเร็วๆ อ่ะ ต่อยเร็วๆ นี่นะ นี่นะ นี่ที่แม่สอนเนี่ย เห็นบ่เนี่ย จืดไปเร็วๆ ไป เอา มาแม่ มาแม่ เร็วๆ เร็วๆ เอาเต้นให้แม่เบิ่งก่อน เต้นให้แม่ดูก่อน จึง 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 วันนี้น้องซีบีใส่ชุดแดง กาคาบพริกนะครับ ใช่ไหม <laughs> น้องซีบีชอบสีแดงครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ชอบสีแดงใช่ไหมครับ เนี่ย จึง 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 อ้ำ ครับผม ครับผม อ่ะเรียกแม่สิ แม่ ตา เรียกตา เรียกตาด้วยตา เรียกตาเร็วๆตา โอ้ยเก่งจริงเลยเรียกยายได้ไหมยาย ยายได้ไหม ยาย ตาตา เรียกปู่สิ ปู่ อ่ะเรียกปู่ก่อนปู่ปู่ ปู่ย่าเรียกย่าดิ ย่า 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 ป๊าป๊า ไหนเรียกป๊าป๊าก่อนสิป๊าป๊า เร็วๆ ป๊าป๊าเร็วๆ อะไร หัวโขก <laughs> จึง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  จึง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  อ้าว ทำอะไรครับ ทำอะไรครับระวังตกนะครับ ระวังตกนะครับ ไปขี่รถให้แม่ดูสิ มันจะตก ไหนหันหน้ามา หันหน้ามาอย่าทำเว้ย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 มันจะตกมันจะตก no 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 ไปลงไปขี่รถให้แม่ดูเร็วๆ อะไรครับ ดูมะม่วงไป ดูมะม่วงไหนม่วงม่วงอยู่ไหน ไหนมะม่วงอ่ะ เอาลงมาเร็วๆลงมาลงได้ไหม
ข้อหนึ่งตอบว่าอะไรเจ้าแกละ ข้อหนึ่งตอบ12ข้อ2ตอบ13
กินคักกินแน่เธอลูก
ตอบ13ข้อ4ตอบ7ข้อ5ตอบ15 โอ้ ทำไมคิดเลขได้เร็วอย่างนี้ เป็นไปไม่ได้ 7 บวก 1ได้8 7 บวก 2ได้9 7 บวก 3ได้10 7 บวก 4ได้11 8 บวก 1 ได้ 9 8 บวก 2 ได้ 10 8 บวก 3 ได้ 11 8 บวก 4 ได้ 12 9 บวก 1 ได้ 10
เฮ็ดตาเฮ็ดตาใส่เจ้า
โอ้เขาเฮียนะเขาเฮียนะ เขาเฮียที่ขี้ไซ
เจ็บคอแล้วด้วย ออกมาลูกออกมา เอาไปใส่ไว้เร็วๆ เอาไปใส่ไว้เร็วๆ เห็นไหมไอ้เหมียวมันกวนหนูนะ ไอ้เหมียวแย่งเราเว้ย จ้าเร็วๆจ้าแม่เร็ว จี จี จี
เดินร้ายหนมหายเนี่ย
ไม่มันต้องล้าง มันเจออะไร
เป็น เส้นคราบพลาสติก
เออดำๆน่ะนะ มันไปอุดข้างไหน
จีบี
ข้างไหน
ไม่ออกเราจะทำซ้ำๆแบบนี้จนกว่ามันจะออก โอเคป่ะ
ใครบอกให้ลูกทำแบบนี้ ใครสอน
มันยังไม่ออกใช่ไหมเออได้เดี๋ยวเจอกันทำไงต่อครับ ก็ยึดตัวแปรไว้สิ ก็ยึด x ไว้ไง
ลูกไปเอามาจากไหนเนี่ยฮะ
แล้วไงต่อก็ย้ายข้างมาไงทำแบบนี้ซ้ำๆไปแหละจนมันออก โอเคป่ะมันจะเริ่มข้อสอบจริงอ่ะมันจะต้องยึดตัวแปรย้ายข้างทีนี้หลายๆรอบนะครับ
เร็ว
ถุงเท้าก่อนรองเท้าทีหลังถูกต้องครับถุงเท้าก่อนรองเท้าถูกต้อง
ๆเอาเต้นเร็วๆเต้นเร็ว
เย็นเหมือนเล่นเกมนะ
จึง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  จึง จึงจึง
ให้ สนุก
เต้นให้แม่ดูดิ ลุกขึ้น
มาดูติวเนี่ย
ลุกขึ้นเต้นลุกขึ้นเต้น
ความรู้โอเคป่ะ โอเคไหมถ้าเรา ติวไปด้วยสนุกไปด้วยเราก็อยากมาติวถูกไหมได้ความรู้ด้วยนะไม่ใช่สนุกอย่างเดียว
ลุกขึ้นเร็ว
เราก็เอ้ยมาติวเข้าใจผิดดูข้อต่อไปที่จะถูกไหมทำไปเรื่อยๆก็เก็บ วันละ5 ข้อ 10 ข้อ โอเคไหม ไม่ต้องบางคนตอบผิดแล้วปิดใจใจเย็นนะใจเย็น คุณวิยาดาครับบอกว่าสัตว์ป่าสัตว์เลี้ยง